ตื่น
แต่คลิปพี่อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ไม่มี ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะ
ยังไง
You guys so much. This is a major milestone.
เช้ามาครับก็อีก
And although we have a dip in the market right now,
กิจวัตร หนึ่งที่ผมต้องทำนะฮะ ก่อนลงมากินน้ำ อีกคือฟังข่าวคริปโตครับผมก็นั่ง
I've seen a comment over the last basically stack or just make money in cryptocurrency gentlemen.
ฟังไปวันนี้ อยากกินเนื้อมากครับ เดี๋ยวจะออกไปกินเนื้อซะหน่อยเดี๋ยวกินมะม่วงซะหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวออกไปหาเนื้อกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ บ้านพี่จอร์จเนี่ยถ้าใครดู cooking เนี่ยจะเห็นถึงความมีดทื่อครับ หลังๆก็เริ่มเกิดเทรนด์แล้วส่งมีดมาให้พี่จอร์จกัน ไอ้พวกนั้นมันคมหมดอยู่แล้ว แต่ไอ้มีดที่บ้านอ่ะคือลับแล้วลับอีกครับ มันก็ไม่คมสักที น้องเขาก็เลยมาลับมีดให้ นี่เรียกได้ว่ามันลับคมพี่จอร์จ
มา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 รับมีดเลย
<laughs> ดูอุปกรณ์น้องเขาครับ นี่ครับ โอ้โห อันนี้แผ่นเซิร์ฟสเก็ตครับ ก็อันนี้ก็ truck อะข้างล่าง แล้วก็ล้อสองข้างประกอบรวมกัน ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่ใช่เลยพี่
ยังจะบอกว่าใช่
ฉันน่ะหิวเหลือเกินนะฉันน่ะอยากกินเนื้อมากเลยนะจะไปหาเนื้อกินครับผม ไปขับมอเตอร์ไซค์
ไหนก็ขอขอพี่จอร์จดูเป็นประจักษ์ตาสักหนึ่งลำ
นี้มันฟูๆนะผมจะเอาปลายกลับมาให้
จะเอาให้เป็นเหลี่ยมเลย
ลืมไปไม่ครบเครื่อง
มันยังไม่ครบเครื่องอีกเหรอ อ๋อลืมใส่หน้ากาก อ๋อ เพราะมันเป็นแบบว่า
เป็นเหล็กครับ
เหล็กใช่ไหมอันตราย
ใช่ อันนี้คือที่ผมรับเอง
อ๋อเหรอ
แล้วพี่ดูคมมันจะเหมือนกระจกเลย
โอ้ เออ อย่างนี้นี่ไม่ต้องรับอีกกี่เดือน
มันขึ้นอยู่กับคนเก็บ สมมติถ้าเกิดเราใส่เก๊ะอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กคมมันก็ไปกระเทาะมันก็ค่อยๆทื่อๆๆไปเรื่อยๆ
บิน
ถ้าจะให้ดีก็ใช้เสร็จล้างเช็ดแล้วก็เสียบเข้าไปบล็อกมีดแล้วก็มีแม่เหล็กก็แปะเข้าไป นี่ขนมปังพี่จอร์ดอันนี้ฟันหายหมดละ
อันนี้ฟันหายหมดแล้ว เพราะว่าเราเอาไปรับแบบโง่ๆตั้งแต่เราเด็กๆ
นั่น ผมเอาเขี้ยวกลับมาให้ไม่ได้อะแต่ว่า ทำให้มันคมได้
<laughs> แรกไม่กวนไม่กวน
ฉันอยากกินเนื้อฉันอยากกินเนื้อฉันต้องได้กินเนื้อมากินเนื้อครับผมร้านนี้มาลอง สั่งอะไรดีวะ เข้ากันแล้วกัน ปกติผมมีเจ้าประจำที่กินอยู่ก็ผมชอบไปกินเนี่ยแหละตรงซอยเอกมัยอ่ะแต่จริงๆเราเจอเจ้าไหนที่อร่อยแล้วก็ลองลองทุกเจ้านะฮะคือมีเรื่องเล่าอยู่ที่ว่าที่บ้านผมเนี่ยแม่ห้ามเอาเนื้อเข้าบ้านแม่บอกว่าเอาเนื้อเข้าบ้านแล้วแม่นอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านไม่คือแกเชื่อแบบนั้นนะ ที่ร้านนี้ก็มีนะครับลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยเครื่องในนะฮะคือผมสั่งแค่เนื้อสดกับเนื้อเปื่อยนะโอ้ อืมอืมโอ้แต่เนื้อหวานไปหน่อยหวานคือหวานแบบหวานน้ำตาลอ่ะคืออย่างหนึ่งคือปรุงใส่หม้อไฟมันไม่ค่อยอร่อยเนาะไม่เหมือนปรุงแบบใส่ถ้วยชิ้นครับ เนื้อเปื่อย อืม อืมดี เนื้อเปื่อยกรอบมาก อ๋อ เหงื่อแตกไม่น่าสั่งหม้อไฟเลยตอนเช้าโอ้เปียกทั้งเสื้อเลย อาบน้ำอาบน้ำสถานเดียว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วต้องต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อพี่จับดู พี่จับคมโห
ไป
คมอยู่มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวนะ
เป็นไง
โอ้
ไหน
โห คมกริบเลย
สงสัยเย็นนี้อาหารอร่อยแล้วว่ะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่ครบทุกเล่มเลยนี่ปกติอยู่ไหนนะอยู่แถวไหน
อยู่แถวปทุมธานีครับ
ปทุมธานีรับรับมีดอยู่แถวปทุมนะครับ
ยังไง ครับผมยังไงก็ลองเช็คบ้านลับมีดครับ ไอ จี กับ Facebook
ไอ จี Facebook เดี๋ยวพี่จอร์จขึ้นเทคให้แล้วกันวันนี้ขอบคุณมากมาย
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากมายเซลฟี่หน่อยอือหนึ่งสอง ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับโชคดีโชคดี
มีเรื่องครับผมเมื่อกี้พนักงานเดินมาบอกว่าเจ้าของร้านไม่คิดตังค์เดี๋ยวต้องมาขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ไม่ไม่คิดตังค์จริงเหรอครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับอร่อยมากครับ ผมชอบเนื้อตุ๋นมากนะครับเดี๋ยวไว้มาอุดหนุนใหม่ครั้งหน้าให้ผมจ่ายนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ มาอุดหนุนได้ครับผมร้านนี้เชลโภชนานะฮะอยู่อ่อนนุชสี่หกทับสองโอ้โหได้กินฟรีเฉยขอบคุณมากครับขอบคุณมากอีกครั้งพรุ่งนี้ต้องออกมากินแล้วแหละอย่างเงี้ยดูทรงแล้วอ่ะ
ใครอยากได้กาแฟ
<laughs> พี่ไง
เฮ้ เป็นลูกค้าประจำใช่ไหม
โอ้ไม่มีกาแฟ ใช่เป็นลูกค้าประจำที่ไม่จ่ายเงินนะ
ไม่เคยจ่ายเงินใด
ขอเงินด้วย
เฮ้ยอะไรวะเป็นลูกค้ามาขอเงิน บ้านเยอะเปล่า
<laughs> มีคนบอกว่ามุมที่เขาถือถ่ายเนี่ยที่รักจะเป็นเด็กอ้วนตลอดไปเพราะเขาถ่ายเสยเขาเตี้ยกว่าไง
อ๋อหมายถึงมุมที่อ้วนถ่ายอ่ะเป็นมุมที่แบบเด็กอ่ะเหมือนเด็กตลอดอ่ะเหมือนเด็กถ่ายตลอด
<laughs> เอากล้องเคาะหัวเลยนะ
<laughs> บอก good morning ยัง
เดี๋ยว อะไรนะ
บอก good morning ยัง
นี่นี่
อะไร
หันข้างสิหันข้างเตะ
เฮ้ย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 ชักจะลามปามเดี๋ยวนี้ชักจะลามปามถึงมือถึงตีนแล้วเหรอฮะ
เลี้ยงด้วยลำแข้ง
ฮะ ฮะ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  เบิ้ลเครื่องก่อนรันรันรันจะเริ่มมาแล้วเว้ย โอ้ยหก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 แม่อีหกเบิด
เบิร์ดบักอันนี้แม่พูดอะไรว่าอีสานบอก
บอว่าบูเรื่อง
บอ มาฮู้เรื่องยังไม่เรื่องมาฮู
ว่าอีสานบ่เป็น
มาฮู้เรื่องคือเบาได้
โอ้ยว่าได้
โอ้ยบักปอบ
ว่าได้จักบืด
จักน้อย
จักน้อยจักน้อย น้อย
<laughs> ภาษาอีสานวันละประโยค กาแฟอะไรทำไมมันเติมวะ
My day has started. <laughs> Good morning ครับทุกคนครับ Have a good day ครับ
ทำไมทำไมต้องโยก
อารมณ์ดี
ไหนลองหันข้างสิ
หืมทำไมอ่ะ
มาหาเอโยนีโนไปหานีโนก่อนไปหานีโนตอนนี้มาบ้านนีโนครับมาคุยกับนีโนแวบ นีโน่เทรปเฮาส์ ไอโยนีโน่
สวัสดีครับสภาพเพิ่งตื่นนอน
สวัสดีสไป
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้บล็อกอะไรเนี่ยพี่
อ๋อกูเริ่มทำรายวันอีกแล้ว
อ๋อแก๊งรายวัน
รีบมามาถามวิธีกด stop loss กับ mark price
stop loss ต้อง stop สติกันแล้วครับ
ขึ้นมาข้างบนครับมาจัดการงานนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราก็จะได้ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วจากเมื่อวานครับมีน้องคนหนึ่งบอกว่าน่าจะทำ tutorial Discord หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับยังไงช้าเดี๋ยวพี่จอร์จจัดการให้สักวันหนึ่งตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับว่าโอเคใน Discord เราอะมีเรื่องราวอะไรข้างในนั้นบ้างนะครับขึ้นรถก่อนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆบ้านก็พอไม่ต้องใหญ่มากแต่ว่าเดินทางรวดเร็วปลอดภัยเพราะว่านี่สี่โมงละเดี๋ยวคนเยอะ
เฮ้ยมีเนี่ยมีเรื่องจะถามเพลงไปติดชาร์ตบิลบอร์ดได้ไงวะ
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง vibe ใช่ป่ะคือเราทำเพราะความสนุกอะแล้วก็ความสนุกน่าจะไปส่งถึงใช่ป่ะ
คือคือมันไม่มีอะไรคือแค่ลงเพลงใน YouTube ลงเพลงในตามช่องทางเผยแพร่แล้วมันก็ไปติดเลย
คือฟังจากเพลงอะต้องให้ปลายเล่าเพลงก่อนว่าทนมึงมาได้ไง
ทำเมโลดี้เล่นๆแล้วก็จะได้มาแบบพี่ไม่มีลุยวิตองแล้วก็แบบเนื้อมันก็ปั่นแล้วอะทำด้วยความชิลอะครับกับพี่กายมันก็ไปติดได้ไงไม่รู้
เห็นเห็น เอ็ม วี อยู่ว่านีโน่ไปยืนถือป้ายไปที่โฆษณา
ใช่คือไอเดียมันมาจาก เอ็ม วี เพลงทนนี่แหละคือฟังเพลงแล้วมันสนุกเหมือนน้องๆก็แบบบอกว่าเออเฮียอยากไปทะเลส่วนพวกเราใน part production ก็อยากไปตอนนั้นมันมีกฎหมายใช่ป่ะพี่ที่แบบห้ามออกกองเกินยี่สิบคนก็มานั่งเครียดกันแหละแล้วสุดท้ายแล้วก็คือแบบเฮ้ยงั้นส่งเพลงให้ลูกค้าก่อนว่าแบบมีลูกค้าเจ้าไหนจะ spon เราไหมส่งไปแบบหลายเจ้าอยู่เหมือนกันพี่เขาก็หาว่าแบบพวกผมบ้าอะไรเงี้ย <laughs> เราก็เลยใส่ว่าเออถ้าสมมติลูกค้าไม่เข้าไม่เป็นไรเว้ยเราโฆษณาของเราเองแล้วกันนั่นแหละพี่มันก็เกินคาดเพลงมันก็สนุกเนาะเราก็สนุกคือแม่งก็เลยกลายมาเป็นแบบความสนุกที่ส่งไปถึงนู่นอ่ะ
มันไปเรื่อยๆนะเออไปเกาหลีแล้ว
ใช่ยังไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเนาะจริงๆเราแค่แบบ happy กับการทำมันก็พอ
คือผมคิดว่ามันมาแบบมาเรื่อยๆแบบมาก็อาจจะดังแต่ดังเรื่อยๆแหละแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
อืมจะร้อยล้านวิวแล้วฮะ
ร้อยร้อยไปแล้วไหมเหรอ
ร้อยแล้วยังยังพี่แปดสิบ
แปดตกใจเลยนะพี่
เดี๋ยวก็ร้อยเดี๋ยวก็ร้อยแป๊บเดียว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้แหละฝั่งอิดเป็นยังไงฝั่งนี้จะทำข้าวหน้าเนื้อให้เมียกินทดลองมีดซะหน่อยไป <laughs> ข้าวหน้าเนื้อจริงๆเคยทำไปใน จี จี Cooking อี พี ที่ นึกไม่ออกฉะนั้นละเอียดละเอียดไปย้อนดูแต่ว่าอันนี้เอาแบบไม่ละเอียดเอา recap recap ง่ายๆเริ่มมาก็หั่นหอมแนวขวางนะครับมันจะทำให้สุกง่ายครับ หั่นแนวขวางเสร็จอย่าลืมคลี่มันออกมาด้วยนะครับผม ถึงคราวกระเทียมครับก็เอามืออวบอวบบี้มันลงไปครับมันจะได้ปอกเปลือกง่ายๆครับเสร็จแล้วก็ซอยชับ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 เอาให้ละเอียดครับ
แกนี่
โอ้ยหาขิงไม่เจอพี่หาขิงอยู่
ยังไม่ได้หาเลยปีโรด
ฮะพี่มองหาขิงอยู่เมื่อกี้
โอ้สายตาสั้นขนาดนี้ไปเปลี่ยนลูกตาเถอะ
ได้ขิงมาก็ปอกเปลือกครับเสร็จแล้วก็ขูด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 อย่าลืมเคาะที่มันอยู่ด้านใต้ออกมาด้วยครับ
และนี่ก็คือเนื้อที่เราจะใช้ในวันนี้ ให้ตายเธอมีก้อนมันเนื้อด้วย
กระทะร้อนๆครับเอาไอ้เจ้าก้อนมันเนื้อเนี่ยลงไปเลยครับ นี่มันเนื้อปิ้ง มันเนื้อปิ้ง เราได้เนื้อ slice มาเนี่ยมันมีส่วนที่มันติดมันเยอะเราก็ trim มันออกมาแล้วเราก็เอาลงมาจี่กระทะก่อนให้มันเนี่ย มันละลายตัวพอเราตักเข้าไป
มันละลาย พี่กินแต่น้ำมันเนื้อไม่กินเนื้อเลยเหรอ
ย่อมได้ มันเนื้อเกรียมได้ที่ก็เอาเนื้อทั้งหมดลงไปเลยครับอย่าเพิ่งคลุกนะครับปิ้งมันไปก่อนครับให้มันได้สีครับ อ่ะโหแม่เจ้าเว้ย ได้สีสองข้างตามต้องการก็โยนกระเทียม เสร็จแล้วก็โยนหอมต่อคลุกทุกอย่างเข้ากันครับกระเทียมสุกหอมสุกเสร็จแล้วก็ถึงตาขิงครับหย่อนลงไป แล้วก็คลุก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  เครื่องปรุงครับง่ายๆครับเกลือดาชิพริกไทยดำมิรินน้ำเปล่าแล้วก็โชยุหากใครสงสัยว่าดาชิคืออะไรย้อนดู จี จี Cooking เลยครับ ดูจากปริมาณที่ใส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 ่ลงไปอันนี้น่าจะเป็นปริมาณคาดคะเน จากนั้นก็ลองชิมดูครับ ไม่ใช่เซเลอร์มูนหมายถึงสองชั่วโมง
ฮ่องเต้ครับฮ่องเต้ครับสวัสดีครับ เอ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยนี่มึงมาหมู่บ้านนี้มึงเสียยี่สิบบาทปะเนี่ยทางเข้ามึงเสียยี่สิบบาทปะเนี่ยกูเข้าตรงอาบอบนวดเสียยี่สิบบาทอ่า
มากันโดยไม่ได้นับหมาย
เห็นเวสป้าสีขาวอยู่หน้าบ้าน
จ้วงตักไปไม่เห็นข้าวโอ้ย เป่ากันเลย กินเลยนะ โอ้ อืมอืม อืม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 อร่อยที่ผาย อย่าด่าแล้วนะเราไม่ได้เป็นคนทำสามีจะเป็นคนทำ
น่าก็เชื่อ
อร่อยมากไปกินข้าวกันนะทุกคน บ๊ายบายเราอยากกินเอกพรุ่งนี้อ่ะ
เออหมดแล้วเนื้อไม่หมดแล้วตังค์หมด
ไปแล้วครับคุยงานกับนีโน่เสร็จไปแล้วเจ
สวัสดีพี่
ไปแล้วหน่วยนี่หน่วยเอโยนี่หน่วย เจอกัน พี่ฮ่องเต้มาเซ็นสัญญากับนีโน่นะฮะไปเราก็หมดหน้าที่กลับบ้าน
ไม่ดอยไม่ดอย
เออสบายใจแล้ว ไปกลับบ้านครับผมไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ